ป้าป๊ากันมี น้องกันมีเงินเก็บอยู่เท่าไหร่
ก็ประมาณหลายหมื่นอยู่นะน้องกันจะเอาไปทำอะไรเหรอ
เนาะแล้วก็จะเอาไปลงทุน เหรียญคริปคริปโตเคอเรนซี่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เหรอแล้วน้องกันจะเอาไปซื้อตัวไหนอะ
เออซื้อซื้ออืม
ซื้อไหนตัวเนี้ยละเนี่ยเหรอ
บี ที ซี อ่ะ
เหรองั้นอะ
ทับอะไรเนี่ย
แล้วก็เอาไป
เอาไปอ่ะ
เอาไปโอ้โหนับได้กี่ใบ
เออ เออ อะไรกี่ใบหนึ่งพันเหรอ
เหรอใช่ลงทุนเยอะเลยนะรอบเนี้ย
หนึ่งแล้วก็สอ
ไหนน้องกันเอานี่ก่อนเดี๋ยวเพิ่งนับเดี๋ยวเพิ่งนับน้องกันจะไปเล่นตัวไหนถามดิไหนไหนดูตัวน้องกันจะลงทุนลงทุนตัวไหนลงทุนตัวไหน
ง อะไรนะ ลงทุนตัวไหน
เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ
เอ่อ บี ที ซ
น้องกันชอบีเหรียญไหนมากที่สุด
ทับ อะไรนะ
น้องกันชอบเหรียญไหนมากที่สุด
เอ็มก็จะเลือกตัวเลขที่เยอะที่สุด
เหรอไหนไหนดูดูดูดิดูกระเป๋าสตางค์น้องกันดิมีเยอะไหมเนี่ย
โอ้ยปังก็จะดูก็จะดู
ไหนขอดูกระเป๋าสตางค์น้องกันหน่อยมีเยอะไหม
โอ้โหย
โอ้โหยวันนั้นเก้าพันเก้าพันสี่วันนี้เหลือเก้าพันเองเหรอ
น้องเห็นอันนึงโอ้โหมันมันอันน่ะ
อ่าอ่าอันไหนอันไหน
เดี๋ยวอันนี้อันหนึ่ง อันเยอะๆอันนี้อันนี้
ตกลงเอาจริงใช่ไหม ลงทุนยี่สิบเปอร์เซ็นต์จริงๆนะ
อะไรนะ
ลงทุนแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์พอนะโอเคไหม
โอเค
อ่าไป
บาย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 อ่ะ
ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ
ห้ามขาดทุนนะ
อ่ะอ่ะ
ห้ามขาดทุนนะโอเคไหม ห้าม
สรุปหนึ่งพันหรือเก้าพันเนี่ย
หนึ่งพันนะเนี่ย แล้วจะขาดทุนไหมห้ามขาดทุนนะเอาไป
โอเค
บอกดิห้ามขาดทุนสู้ๆห้ามขาดทุนสู้ๆนะ
ห้ามขอบอะไรนะ โอเค ได้เลย
สัญญาไฮไฟ
สัญญาแปะแล้วก็แปะแล้วก็แปะแล้วก็
โอเค มาไฮไฟทีนะ
เอ่อแล้วก็แปะ
โอเคไฟทีนะ
โอ้อะไรแล้วก็แปะโอ้ยเจ็บ
โอเค